สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวริศราวงศ์แสนศรี ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านปู่เจ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมผ่านระบบคลังสื่อดิจิทัล OBEC Content Center ประเภทผู้สร้างสื่อ อ่านได้ เขียนได้ ลายมือสวย เริ่มง่ายๆด้วยแบบฝึกคัดลายมือและท่องจำพยัญชนะไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 วัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อสร้างสื่อเทคโนโลยีโดยเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาการใช้นวัตกรรม และนำไปใช้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ข้อที่ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนในการใช้สื่อ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 วิเคราะห์ผู้เรียนตามความสามารถในการท่องจำพยัญชนะของผู้เรียน วิเคราะห์หลักสูตรและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 2 การออกแบบเนื้อหาแบบฝึกหัด แผนการสอนให้เหมาะสมและสอดคล้องกับผู้เรียน ขั้นที่ 3 การพัฒนาแบบฝึกหัด แบบทดสอบระหว่างเรียนและหลังเรียน รวมถึงข้อคำถาม IOC ขั้นที่ 4 การนำไปใช้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และขั้นที่ 5 การประเมินผล โดยประเมินผลตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ในแต่ละแผนการเรียนรู้ ผลจากการใช้นวัตกรรมทำให้ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ เพิ่มสูงขึ้น โดยสังเกตได้จากผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนการทดสอบ RT เต็ม 100 คะแนน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 1 คนคะแนนเต็ม 100 คะแนน
รวมถึงมีการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านระบบคลังสื่อดิจิทัล OBEC Content Center แบบฝึกคัดลายมือและท่องจำพยัญชนะไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ขอขอบคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านปู่เจ้า ที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการใช้นวัตกรรมแบบฝึกคัดลายมือและท่องจำพยัญชนะไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ